เจ้ารนหาที่ตายซะแล้ว ถ้าเจ้าไม่เห็นคุณค่าในโอกาสที่จะมีชีวิต เช่นนั้นอย่ามาตำหนิเราที่โหดร้ายก็แล้วกัน นี่คือครั้งแรกที่ข้าได้ยินว่าการขโมยของของคนอื่นเป็นเรื่องปกติ พวกเจ้าทั้งสี่คน จดจำคำพูดที่เจ้ากล่าววันนี้ไว้ หยุนเช่อ เพราะว่าเจ้าคือปีศาจ ข้าเลยต้องการฆ่าเจ้า แต่ตอนนี้ข้าสงสารเจ้าจัง คนที่จะตายอยู่แล้วยังปากดีได้อีก ทำไมล่ะ เพราะว่าเจ้าหลอกลวงคนอื่นมาเป็นเวลานาน เจ้าคิดว่าเจ้ามีอาจารย์ที่อยู่ในขอบเขตลมปราณเทพเจ้างั้นหรือ ตัวเทียนเหรอ พูดเป็นเล่น นี่เป็นเรื่องจริง แม้ว่าอาจารย์ของข้าไม่ใช่ตัวเทียน แต่ข้าคิดว่าในหมู่พวกเจ้าทุกคน ไม่รู้ว่าใครคืออาจารย์ของข้า เจ้าไม่กลัวหรอ อาจารย์ของข้าแข็งแกร่งกว่าตัวเทียนอีกนะ ข้าก็หวังอย่างนั้น เพราะว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะออกไปจากที่นี่ด้วยวิธีไหน หืม พูดมากน่า ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ เพราะชีวิตที่ไร้ค่าของเจ้าทำให้โลกนี้แปดเปื้อน คิดจะฆ่าข้างั้นเหรอ เช่นนั้นข้าจะตัดร่างของเจ้า ตัดร่างของข้าหรอ เจ้าคิดว่าเจ้ามีค่าพองั้นหรอ
ข้าไม่ยอมให้เจ้าแตะต้องพี่หยุน
เจ้าก็อยากตายเหมือนกันงั้นหรือ นี่คือเคล็ดวิชาเฉพาะของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ คลื่นกระบี่จรัสฟ้า โอ้พระเจ้า นี่มันจริงจังมาก โชคไม่ดีนัก เสียดายความงดงามขององค์หญิงเซี่ยเอ๋อ เจ้าจะไม่มีโอกาส แม้แต่แก้วผลึกสวรรค์สีม่วงสิบช่างก็ช่วยชีวิตเจ้าไม่ได้
ข้าบอกแล้ว ข้าไม่ยอมให้เจ้าแตะต้องพี่หยุน
สกัดได้หรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้น
โอ้ พี่หยุน
เร็วเข้า
หืม หลบได้งั้นเหรอ เจ้าคิดว่าเจ้าหลบข้าได้เหรอ ตามพวกมันไป
ท่าไม่ดีแล้ว ข้าไม่ใช่คู่ปรับของตาเฒ่านั่น ข้าเกรงว่าข้าคงเอาตัวไม่รอดคราวนี้ แต่ข้าปล่อยให้เซี่ยเอ๋อบาดเจ็บไม่ได้ เซี่ยเอ๋อ เจ้าต้องมีชีวิต แล้วเจ้าค่อยหาโอกาสล้างแค้นให้กับการตายของข้า
พี่หยุน
ข้าผนึกพลังลมปราณของเจ้าไว้ จำไว้ว่าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เซี่ยเอ๋อของข้า
ไม่นะพี่หยุน พี่หยุน
เซี่ยเอ๋อ
ท่านพ่อ ได้โปรดช่วยพี่หยุนด้วย
ในสถานการณ์อย่างนี้ พ่อไม่สามารถทำอะไรได้
พี่หยุน ข้าจะฆ่าทุกคนในแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ ข้าจะล้างแค้นให้ท่าน
เป็นช่วงเวลาที่โรแมนติกจริงๆ เพราะว่าเจ้ารักเขามาก เช่นนั้นเจ้าก็ตายไปซะดีกว่า
หนวกหู
ขัดขืนไปก็เท่านั้น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ